Transformer 1 ผมไปดูมาแล้ว ซึ่งมันดีตามที่เขารีวิวไว้เลยนะทุกคน ในความรู้สึกของผมตอนที่ไปดูเสร็จนะทุกคนมันแบบว่าเหมือนเราไม่ได้ไปดู Transformer อ่ะมันเริ่มทุกอย่างใหม่หมดเลยด้วยความที่มันทำเป็นภาพก็ใหม่ เนื้อเรื่องก็ใหม่ แล้วก็ทำความรู้จักกับตัวละครเดิมที่เหมือนกับตัวละครใหม่อ่ะทำให้เราแบบ อินไปกับมันนะทุกคนกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลุงทวดป้าน้าอาทั้งหลายด้วยนะครับอยู่กับผมMeeSUWATนะ ในวันนี้เนี่ยผมไปดู Transformer 1 มานะครับซึ่งผมค่อนข้างที่จะตื่นเต้นมากเลยนะมาทำรีวิวตัวนี้เนี่ยขอบอกไว้ก่อนนะครับรีวิวตัวนี้เนี่ยผมจะพูดตามความรู้สึกของผมแล้วกันนะมันเหมือนเป็นความรู้สึกที่ผมได้ไปดูมานะเพราะว่าผมเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะผมก็จะพูดตามที่ผมเข้าใจและรู้สึกกับมันนะครับผมข้อดีของ Transformer 1 เนี่ยที่ผมไปดูมานะคือภาพสวยมาก คือคุณได้เห็นมุมมองใหม่ๆของชาวเซเบอร์ตอนนะชาวเหล่า Transformer ทั้งหลายทุกคน คือนี่คือสิ่งที่ Transformer มันทำไม่ได้มาเป็น10 ปีนะครับ มันจะไปอยู่บนดาวโลกอยู่กับมนุษย์ และเราไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับ Transformer เลยอะกลายเป็นว่าภาคนี้เป็นแอนิเมชันมันดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ มันสามารถทำให้จักรวาล Transformer โลกของไซเบอร์ตอนนะโลกที่พวก Autobot Decepticon อยู่มาก่อนนะทุกคน มันทำให้เราได้เห็นว่าเฮ้ยพวกหุ่นยนต์มันนอนกันยังไง หุ่นยนต์มันมีความบันเทิงยังไง หุ่นยนต์มันทำงานอะไรกัน มันมีการแบ่งชนชั้นไหมมันมีหัวหน้ามันมีอะไรแบบนี้ไหม คือคุณจะได้รู้เลยนะครับในภาคนี้เนี่ยด้วยความที่มันเป็นแอนิเมชันนะทุกคนมันทำให้เราได้เห็นหลายมุมมองจริงๆนะทุกคน อันนี้คือด้านดีเลยนะสำหรับภาพเนี่ยมันทำให้เราเห็นได้เยอะขึ้นนะครับ อย่างต่อมาก็คือเนื้อเรื่องนะครับ เนื้อเรื่องดีแบบดีมาก เข้าใจง่ายมากๆเลยทุกคน คือผมไปดูกับแฟนใช่ไหมทุกคน แฟนผมเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเขาปะติดปะต่อเรื่องราวไม่ได้อะเขาไม่ได้รู้เรื่องอะเขาเป็นคนที่ดูหนังแล้วแบบตามไม่ทันนะเขาต้องหันมาถามผมตลอดอะแต่พอเป็นเรื่องนี้ทุกคน Transformer 1 มันอธิบายแบบว่า ผมว่าเด็กก็เข้าใจอะเด็กก็เข้าใจจริงๆเว้ยคือถ้าเป็นผู้ใหญ่นะทุกคนแบบวัยรุ่นผู้ใหญ่ขึ้นไปเนี่ยผมว่าถ้าไปดู Transformer ภาคเนี้ยคุณได้รู้ต้นกำเนิดของมันได้รู้การใช้ชีวิตได้รู้นู่นนี่นั่นนะทุกคนคือมัน ครบทุกอย่างจริงๆนะเนื้อเรื่องมันก็แบบสบายจริงๆนะทุกคนเนื้อเรื่องแบบเข้าใจง่ายโอ้โหไอ้นู่นเป็นไอ้นี่มาก่อนเป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วก็สุดท้ายก็กลายเป็นศัตรูอะไรพวกนี้คือเนื้อเรื่องมันไหลลื่นจริงๆผมไปดูรีวิวช่องอื่นมานะทุกคนคือแบบเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเนื้อเรื่องภาคนี้มันไหลลื่นนะซึ่งผมเชื่ออย่างนั้นนะทุกคนมันไหลแบบว่ามันค่อยๆแบบเนี่ยทีละนิดทีละนิดแล้วก็แบบเพิ่ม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 จนสุดท้ายแล้วมันออกมาดีนะครับผมคือผมไปดูเนี่ยผมนั่งเนี่ยนั่งท่าเดิมผมก็นั่งแบบนั่งท่าอย่างเงี้ยทุกคนนั่งในโรงแล้วผมก็นั่งดูยืดเท้าไป ผมเนี่ยเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะเมื่อยนะแล้วก็ขยับไปมาตลอดแต่ว่าไอ้เรื่องเนี้ยเนี่ย Transformer เนี่ยมันเพลินน่ะมันเพลินคือแบบภาพไหลลื่นการตัดต่อไหลลื่นผมไม่ได้เปลี่ยนท่าเลยจนจบเรื่องอะทุกคนคิดดูดิผมนั่งดูแบบโอ้มันสบายมากมันสบายหัวคือดูเสร็จแล้วแบบจบแล้วเหรอโอ้โห แบบสบายมากเลยอะคือทุกอย่างมันไม่ได้ออกทะเลมันอยู่ในกรอบของมันนะทุกคน ซึ่งมันออกทำออกมาดีมากๆเลยนะครับ เนื้อเรื่องคือแบบไม่มีขึ้นไม่มีลงอะทุกคน get ป่ะคือมันไปเรื่อยๆ มันดึงอารมณ์เราให้เท่ากับเส้นที่มันกำลังขึ้นไปพร้อมๆกับคนดูอะทุกคน คือมันไม่มีแบบพุ่งขึ้นไปแล้วก็พุ่งลงมาใหม่ มันไม่มีการกระชากอารมณ์เรามากขนาดนั้นนะทุกคน อันนี้ไม่แน่ใจมันเป็นข้อดีหรือข้อเสียนะ แต่สำหรับผมมันถือว่าเป็นข้อดีนะ มันดูเพลินดีแล้วกัน มันไม่ได้แบบดึงอารมณ์เราไปเศร้าสุดแบบอยู่ๆฉากนั้นแบบปุ๊บดึงไปเลยอะมันแบบฟิวไปเรื่อยๆแบบไปพร้อมกับคนดูอะให้แบบ มันสบายนะอันเนี้ยสบายสบายจริง ส่วนในเรื่องบทของตัวหลักภาคเนี้ยทุกคนตัวหลักภาคนี้ตัวร้ายภาคนี้อะไรพวกเนี้ยผมยอมรับว่า ว้าว สุดยอด สุดยอดจริง ๆ คือมันเป็นสิ่งที่ผมต้องการเกี่ยวกับ Transformer มานานมากเลย การกระจายบทที่ลงตัวทุกตัวมีบทพูด ถ้าทุกคนลองย้อนกลับไปดูในภาคเก่าๆของที่มันเป็นหนังนะทุกคน ทุกคนจะสังเกตได้เลยนะว่าไอหุ่นตัวเนี้ยมันยังไม่มีบทพูดเลย กลายเป็นว่ามันจะเป็นออ t ติมัสกับบับเบิลบีเด่นซะงั้น ทั้งที่มี 5 ตัวมันก็สามารถกระจายบทให้ลงตัวกันได้อะแต่ภาคเนี้ยมี 4 ตัวก็คือ Elita 1 D16 Orion Pax แล้วก็ Bumblebee นะครับผมมันทำให้แบบ เฮ้ยมันลงตัวทุกตัวมีบทพูดมีฉากสำคัญ มีการให้กำลังใจกันมีการพูดตอบโต้กันไปมา ซึ่งเยี่ยมเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ ส่วนที่ผมชอบสำหรับเรื่องนี้นะทุกคนผมยอมรับเลยว่า คือตัวละครอย่างเมกาทอนหรือว่า D16 นะครับ เป็นตัวละครที่เราไม่น่าเชื่อนะ มันดีจริงๆเว้ยทุกคน คือถ้าคุณเป็นแฟนคลับ Transformer หรือว่าเคยดู Transformer ผ่านๆมาเนี่ย คุณไปดูเมกาทอนเนี่ยหรือ D16 เนี่ย คือคุณจะได้เห็นมุมใหม่ๆอ่ะที่เราไม่เคยเห็นเกี่ยวกับไอ้ตัวเมกาทอนเนี่ยถ้าเกิดคุณย้อนกลับไปดูในหนังใช่ปะมันโผล่มา มันก็ต่อยตีกับออปติมัสอ่ะออโตบอทดีเซปติคอนตีกันอ่ะ อันนี้คุณจะได้รู้เลยว่ามันมีต้นกำเนิดมายังไงอ่ะ มันคือมันเข้ากับชื่ออย่าง Transformer 1 มากๆนะก็คือ1อ่ะเหมือนเริ่มต้น1ทุกอย่างใหม่หมดอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบดีจริงๆอ่ะมันเข้าใจง่ายว่าความเป็นมายังไงอ่ะทุกคนโอ้โหคือชอบมากเมกาทอนเนี่ยเมกาทอนนี่ชอบมากเลยทุกคน อันนี้ผมก็พูดถึงข้อดีนะครับผมจะพูดถึงข้อเสียที่มันอาจจะมีในเรื่องนี้แล้วกันนะมันก็เป็นข้อเสียเดิมๆของแบบจักรวาลหนังหลายๆเรื่องแล้วกันนะอันนี้ผมถือว่าเป็นข้อเสียหรือไม่เป็นข้อเสียสำหรับใครบางคนก็ได้แต่สำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าอยากให้มันนานกว่านี้นะครับไอ้ที่นานกว่านี้ก็คือเวลาของหนังครับผมหนังมันมีความยาวเพียงแค่1ชั่วโมง40นิดๆเองทุกคนคือมันสั้นนะครับผมสำหรับการปูจักรวาลจาก Orion Pax ไปเป็น Optimus Prime จาก D16 ไปเป็น Megatron อะไรพวกนี้คือผมรู้สึกว่า1ชั่วโมง40เนี่ย มันก็พอดีแหละแต่ผมอยากให้มันนานกว่านี้ในการขยายแบบดึงอารมณ์เราได้มากกว่านี้ซึ่งมันก็จะไปสอดคล้องกับไอ้ข้อเสียอันที่2สำหรับผมนะคือ การดึงอารมณ์ไปกับหนังนะครับผมสำหรับผมเนี่ยการดึงอารมณ์ไปกับหนังเรื่องนี้มันยังทำไม่ค่อยดีนะคือผมเป็นคนที่จะอินนะทุกคนเวลาผมดูอะไรผมจะขนลุกนะครับผมคือมันดีจริงๆมันจะขนลุกแต่ว่าไอ้เรื่องอย่าง Transformer 1 เนี่ยพอผมดูไปปุ๊บมันเป็นแนวแบบว่าเพลินมากกว่าที่จะขนลุกหรือว่าแบบอุ้ยแบบอุ้ยสุดยอดอะซึ่งมันมีฉากขนลุกแหละคือฉากที่มันตื่นเต้นแบบโอ้ตื่นตามันเท่มากๆอะมันมีทุกคนในฉากช่วงท้ายๆนะครับผมอันนี้ไม่ spoil นะลองไปดูกันเองนะครับแต่สำหรับอารมณ์แบบว่าการดราม่าหรืออะไรพวกนี้การดึงอารมณ์แบบเศร้าอ่ะทุกคนผมว่ามันยังทำไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ไงคือมันยังดึงไปไม่สุดอ่ะเหมือนกับที่รีวิวที่ผมเคยอ่านรีวิวของชาวต่างชาติใช่ปะที่ว่ามันสร้างเนื้อเรื่องมาแต่ว่ามันดึงอารมณ์คนดูไปแบบไม่สุดสักเท่าไหร่นะอันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับผมแต่สำหรับผมก็มันก็ถือว่าไปดีอะฉากต่อสู้แอคชั่นอะไรมีนะครับผมเนื้อเรื่องก็เข้าใจง่ายดีลื่นไหลภาคนี้ดีมากๆเลยนะทุกคน Transformer 1 เนี่ยมันเป็นเหมือนภาคที่เรารอคอยมานานนะครับสำหรับแฟน Transformer เนี่ยไปดูซะ fan service เยอะมากหุ่นยนต์ตัวไหนที่คุณอยากเจอมันจะอยู่ในเรื่องนั้นนะครับซึ่งโผล่มาเยอะจริงๆแต่สำหรับคนที่ไม่ใช่แฟนคลับ Transformer หรือว่าเป็นคนที่แบบผ่านทางและอยากจะดูเรื่องนี้นะครับผมก็แนะนำเหมือนกันครับผมสำหรับคะแนนของผมนะครับผมจะขอเปรียบเทียบกับเว็บ3เว็บนี้นะ IGN เขาจะให้เป็น5คะแนนใช่ไหมส่วน IMDb เขาจะให้ 7.9 ใช่ไหมทุกคนส่วนเว็บ Rotten Tomato เขาจะให้ 90% เต็ม100นะครับก็คือ9เต็ม10อะแหละอันนี้ผมจะให้คะแนนในมุมของคนที่แบบว่าไม่ใช่แฟน Transformer แล้วก็เป็นคนธรรมดาที่ไปดูหนังนะครับผมเอาแบบภาครวมไม่ได้อวยนะครับผมจะให้คะแนนเรื่องนี้ IGN เนี่ยตัดทิ้งไปเลยมันน้อยเกินไปเว้ยผมว่าไอ้การให้5เนี่ยคือมันไม่ใช่อ่ะเพราะว่าฝรั่งเขาก็ดราม่ากันใช่ป่ะว่าแบบ IGN เนี่ยไอเว็บเนี้ยมันได้ไปดูหนังจริงเปล่าวะอะไรประมาณนะทุกคนคือมันค่อนข้างที่จะมั่วตัวนะครับไอเว็บนี้เนี่ยส่วน Rotten Tomato นะครับสำหรับคนที่ไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้ Transformer นะผมรู้สึกว่า Rotten Tomato เนี่ยให้เยอะเกินไปหน่อยเอา Rotten Tomato ออกไปก่อนส่วน 7.9 คะแนนเนี่ยของเว็บ IMDb นะครับผมรู้สึกว่ามันลงตัวมากสำหรับคนที่ไม่รู้จัก Transformer และไปดูเรื่องนี้นะทำความรู้จักกับมันนะครับผมรู้สึกว่าประมาณ 7.9 ถึง 8 เนี่ยก็คือ 8 นั่นแหละทุกคนไอเนี่ยคือคะแนนที่ลงตัวสำหรับคนที่ไม่รู้จักจักรวาล Transformer และไปดูหนังเรื่องนี้นะครับผมซึ่งอันนี้ดีอันนี้คือลงตัวนะครับคนที่ไม่รู้จัก Transformer ควรให้คะแนนประมาณนี้นะครับผมสำหรับผมนะส่วนอีกคะแนนหนึ่งนะครับที่ผมจะพูดถึงก็คือคะแนนของแฟนพันธุ์แท้ Transformer นะ fan service นู่นนี่นั่นคือแฟน Transformer เขารู้กันอยู่แล้วนะว่ามันเป็นยังไงนะและได้ไปดูเรื่องนี้ผมยอมรับว่าควรเอาไปยึดตามคะแนนของ Rotten Tomato นะถ้าผมวัดในคะแนนของแฟนพันธุ์แท้ Transformer นะผมรู้สึกว่าผมก็ให้เรื่องนี้ประมาณ9เต็ม10เหมือนกันนะจริงๆมันเพลินสนุกแต่ถ้าเกิดคุณไม่รู้จักคุณก็ไปดูได้ไม่ได้แย่เป็นการ์ตูนที่ดีเป็นการเริ่มต้นใหม่คือเป็น Transformer 1ที่เริ่มต้นใหม่ทุกอย่างนะทุกคนมันเป็นอะไรที่ดีมากๆซึ่งมันอาจจะมีภาคต่อแน่นอนอยู่แล้วล่ะดูการให้คะแนนดิคะแนนสูงมากมันควรจะมีภาคต่อแน่นอนแล้วก็มีปมบางอย่างที่แบบ สามารถเอาไปเล่าต่อได้นะทุกคน อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมรีวิวแย่หรือว่าอะไรนะทุกคน อันนี้ก็เป็นความรู้สึกของผมแล้วกันนะ คือมันดีมากๆ คุณยอมเสียตังค์ไปดูก็ได้อะมันไม่ผิดหวังแน่นอน มันสบาย ลื่นตา มันแบบสบายจริงๆนะทุกคน มันไปเรื่อยๆ ไปกับเราอะไปพร้อมกันนะให้เด็กดูได้ แฟนเราก็ดูดี คนดูหนังที่ดูไม่เป็นก็สามารถไปดูได้อะมันอยู่ในขั้นหนังแอนิเมชันที่แบบว่าผมว่าดีเลยนะ ข้างๆไปดีเลยนะครับผมสำหรับผมผมก็จะให้คะแนนที่ 8 เต็ม 10 แล้วกันนะครับผมสำหรับผมนะ ทุกอย่างดีมากๆ คือ 8 นี่เยอะสำหรับผมมากเลยนะทุกคน ยอมรับว่านี่จะเป็นหนัง Transformer ที่เป็นอันดับหนึ่งในใจของผมแล้วกันตอนนี้นะ รองลงมาก็เป็นภาค Bumblebee แล้วกันนะครับผมและรองลงมาอีกก็เป็น Transformer 1 นะครับผมก็เป็นว่าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้หน่อยนะครับผมผมอาจจะพูดผิดหรืออะไรไปก็ขอโทษด้วยนะครับพยายามไม่ spoil มันก็พูดได้แค่นี้นะครับผมคือสนุกจริงๆ อันนี้ยอมรับตื่นเต้นนะครับผมก็ลองไปดูกันในโรงภาพยนตร์กันนะครับผมเอาเป็นว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากรอติดตามรับชมนะครับผมเอาเป็นว่าเจอกันครับผม bye